ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ จรัญ ไปพาทายาทของเรากลับมา เขาคือความหวังเดียวของอัศวเทวาทิน ถึงเวลาแล้วชรัน ไปตามคณินกลับมาเดี๋ยวนี้
ของอร่อยมาแล้วนิน
ข้าวซอยอีกแล้วเหรอพ่อ
ข้าวซอยเป็นอาหารของคนเอมารีนะ
นินบอกแล้วไงว่าข้าวซอยเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนไทยด้วยพ่อก็พูดอย่างนี้ตลอดอะ อะไรอะไรก็เอมารี
เอมารีเป็นบ้านเกิดของลูกนะนิน
So boring. งั้นนินไปซ้อมก่อนนะพ่อ พรุ่งนี้กี่โมงดีมึง
เก้าโมง
ได้
เออมึง ช่วงนี้มีคนตามมึงอยู่อีกปะวะ
ก็มีบ้างนะมึง กูไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใครวะ
เจ้ามหาชีวิตรับสั่งให้ผมมาที่นี่เพื่อพาท่านชายกลับไป
แต่เขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ท่านชายต้องกลับเข้าไปแข่งขัน ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาทิน
และผมจะบอกเขายังไงว่าเขาไม่ใช่ลูกผม
ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีเวลาแล้ว
นินไม่ไป นินไม่ไป
ไป ไปสิเชื่อพ่อสักครั้งไปแล้ว
พ่อ พ่อ
น่าจะปลอดภัยแล้ว ฝ่าบาทต้องไปกับกระหม่อมเพื่อความปลอดภัยของพระองค์เอง
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกคุณซะหน่อย
สายเลือดของฝ่าบาทเกี่ยวข้องโดยตรง เสด็จกลับที่เอมิลี กระหม่อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดูแลปกป้องฝ่าบาทอย่างถึงที่สุด
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ย
ทางนี้กระหม่อม
หม่อมไหนวะ เฮ้ยคุณรอด้วยสิ อึ้งอะไรขนาดนั้นนะคุณ
วาระสำคัญของเอมาลีได้มาถึงแล้ว เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้ทั้งสามตระกูลส่งทายาทและทีมมาร่วมราชประเพณีฟันดาบเพื่อคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ ผู้ชงพิสุทธิ์ ทวิตเมธา และสุดท้ายอัศวเทวาทินทายาทของเราจะเข้าแข่งขันด้วย นี่คือทายาทของเราคณินอัศวเทวาทิน
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใคร
กระหม่อมรู้ตัวดี
ได้ข่าวว่าเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเหรอ แต่สำหรับที่นี่ก็คงเป็นได้แค่เด็กฝึกจับดาบเท่านั้นแหละ
ไปดิเชื่อพ่อสักครั้งไปแล้วไป
เป็นไรไหมกระหม่อม
ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ
กระหม่อมเข้าใจความรู้สึกฝ่าบาทดี
ความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่คนเดียว คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก
ใครบอกว่าฝ่าบาทอยู่คนเดียว กระหม่อมจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้มาเข้าร่วมทีม
ขอประทานอภัยฝ่าบาท กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น
เนี่ยเหรอ คนที่สัญญาว่าจะปกป้อง คนที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้าง ใจร้ายว่ะ ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคุณ ผมเพิ่งรู้ ว่ามันเป็นแค่คำโกหก
ถ้าหลังจากนี้กระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
หลังตรงกระหม่อม
การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทด้วยความเสน่หา ก็เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้คุณฟันดาบเก่งแค่ไหน เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารักกันจริงๆ สร้างโมเมนต์หน่อยดีกว่า ห่างขนาดนั้นเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราคลั่งรักกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้คุณพ่อบ้านถ่ายให้ดีกว่า ลุกขึ้นมา ยืนหน้าเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็มองหน้าด้วย ถ่ายเลยครับ เอาให้ดูรักกันมากๆเลยนะ
แค่นี้ก็ดูรักกันมากแล้วมั้ง มากระหม่อม หนึ่งสองสาม